คำว่าหนอกับคำว่าหนาหลี่ในภาษาจีนต่างก็สื่อความหมายว่าที่ไหน หลายๆคนสงสัยว่ามันมีความคล้ายตรงไหน ความแตกต่างตรงไหน วันนี้เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับหนอกับหนาหลี่ต่างก็สื่อความหมายว่าที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ประโยคง่ายๆที่เชื่อว่าทุกคนพูดได้ครับ เธอไปไหนคุณไปไหน你去哪儿你去哪里เห็นไหมครับหนอหนาหลี่สลับใช้กันได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ เมื่อตะกี้เธอไปไหนมา你刚才去哪儿了หรือ你刚才去哪里了ก็สามารถสลับใช้กันได้ครับ มีอีกโครงสร้างหนึ่งโครงสร้างที่ว่า ที่ไหนจุดๆที่นั่นก็ นั่นก็คือโครงสร้างที่ว่าหนอจุดๆหนอ就หรือ哪里จุดๆ哪里就ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ครับ ที่ไหนมีแสงแดดที่นั่นก็ต้องมีความหวัง哪儿有阳光哪儿就有希望สลับเอา哪里ใช้ก็ได้哪里有阳光哪里就有希望อีกตัวอย่างหนึ่งง่ายๆครับ ที่ไหนสนุกเราก็จะไปที่นั่นกัน ที่ไหนเที่ยวสนุกเราก็จะไปที่นั่นกัน哪儿好玩我们就去哪儿หรือสลับใช้哪里ก็ได้哪里好玩我们就去哪里
นอกจากนี้แล้ว 哪儿 哪里 ยังสามารถใช้ในการย้อนถามและปฏิเสธไปในตัวได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันร้องเพลงเป็นซะที่ไหนกันล่ะ我哪儿会唱歌หรือ我哪里会唱歌เห็นไหมคะว่าลองสังเกตประโยคนี้นะ ฉันร้องเพลงเป็นซะที่ไหนกันล่ะ เป็นการย้อนถามค่ะ แล้วก็เป็นการปฏิเสธด้วยว่าฉันร้องเพลงไม่เป็นนะ อีกประโยคนึงค่ะ เขาเป็นคนอังกฤษซะที่ไหนกันล่ะ他哪儿是英国人หรือ他哪里是英国人เป็นการย้อนถามค่ะว่า เป็นคนอังกฤษซะที่ไหนกันล่ะ และปฏิเสธด้วยค่ะว่า ไม่ได้เป็นคนอังกฤษนะ ทีนี้ความแตกต่างของ 哪儿 และ 哪里 อยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อมีคนชมเรามา แล้วเราต้องการที่จะแสดงความถ่อมตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีคนชมมาว่าเธอเก่งจังเลย เราต้องการจะพูดว่าที่ไหนกัน เราต้องพูดว่า 哪里 ค่ะ แต่เราจะพูดว่า 哪儿 ไม่ได้ หรือจะเอาคำว่า 哪里 มาซ้ำสองก็ได้ค่ะ เป็น 哪里 哪里 ที่ไหนกัน ถ้าใครอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงหล่อชื่อและหล่อชื่อพี่ฮั่น สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ